โอเคผมทุกคนก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มจากช่อง Mr. MandM ครับผมก็ใน part นี้นะครับผมเป็น part ที่ 2 แล้ว ซึ่งใน part นี้เราจะทำการฟาร์มหาลาวา น้ำแล้วก็หินนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นไปตาม quest ที่เราทำนั่นเองนะก็จะอยู่ฝั่งนี้นั่นเองนะครับผมก็โดยเราจะเริ่มจากการหากระจกนะครับผมซึ่งกระจกนั้นสามารถเอาทรายที่เราได้จากการฉายแสงเนี่ยนี่เราก็วางไม้ไป เอาวางผิด อันนี้วางผิดนะครับผมนี่ก็จะได้เป็นทรายมานะครับผมก็ วางไปเลย แล้วก็ทุบ รอทุบ อย่างนี้ easy นะครับผมแล้วก็เอามาปิ้งนะครับผมบนแคมป์ไฟนั่นเองอุ๊ยนี่แล้วก็รอเดี๋ยวมันก็อุ๊ยเสร็จก็เดี๋ยวผมทำเพิ่มแล้วกันมันต้องน่าจะต้องใช้เยอะอยู่ต้องหงายด้วยนะ ถ้าข้างๆเหมือนจะไม่ได้ต้องหงายด้วยนะครับผมนี่ไปเลยนี่ไงกระจกได้แล้วนะครับผมก็ทำเพิ่มอีกนะครับผมให้มีเยอะๆเลย part นี้เราจะหาหินให้ได้เลยนะครับผมโอเคเราได้กระจกมาแล้วนะครับผมมีวิธีการปั๊มท็อตนะครับผมโดยการใช้แคมป์ไฟนี่แหละแต่ต้องทุบแคมป์ไฟทิ้งนะครับผมเราจะได้มาเป็น charcoal นะครับผม2อันก็เราก็เอามา craft เป็นท็อต อย่างนี้นะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะ craft แคมป์ไฟนะครับผมนี่ craft แคมป์ไฟอย่างนี้มาอีก8อัน แล้วเราก็วางแล้วก็ทุบ <laughs> นี่นะครับผมวางทุบ วางทุบเราก็จะได้ถ่านมาเรื่อยๆนะครับผมครั้งละ2อันนั่นเองก็เราสามารถเอาไป craft torch ได้เรื่อยๆเลยนะครับเราเหลือไว้สักอันนึงนะครับผมไว้ทำ quest ต่อไปก็เนี่ยเราได้มา14แล้วก็ craft เป็น torch เลยนี่ได้มาเกือบชุดหนึ่งเนี่ย ก็เราก็จะเอาไปวางตามจุดต่างๆที่เราไม่ได้วางไว้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปปิดฟาร์ม monster ก่อนนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่ามันหน่วงๆนิดนึงเวลามอนเกิดเนาะก็อันนี้เป็นเวอร์ชัน 1.16 นะครับผมก็มอนสามารถเกิดได้ถ้าความสว่างไม่ถึง 8 นะครับผมมอนมันก็จะเกิดนั่นเองก่อนที่เราจะทำ quest ต่อนะครับผมอยากจะขยายแพลตฟอร์มเพิ่มนะครับผมให้มันกว้างกว่านี้เพราะว่าตรงนี้รู้สึกอึดอัดเหลือเกินมันทำงานไม่สะดวกเลยนะครับผมก็โอเคมาขยายแพลตฟอร์มกันซึ่งผมก็ตีไว้ตรงนี้แหละว่าเกาะของเราจะอยู่ถึงตรงนี้นะครับผมโดยนับมาจากตรงกลาง10บล็อกนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ปูแพลตฟอร์มตรงกลางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดูกว้างขึ้นเยอะเลยนะครับผม ก็อันนี้เป็นระยะทางระหว่างเกาะนะครับผมก็ห่างประมาณ 15 บล็อกเนาะ ให้ห่างหน่อยนึงนะครับ เรามาเริ่มทำการทำ quest ต่อนะครับผม เดี๋ยวนะเราได้กระจกมาแล้วใช่ไหม ทำไมเราเหลือ7วะ <laughs> โอเค เผาต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันต้องใช้เยอะอยู่นะครับ ซึ่งเราจะทำสิ่งที่เรียกว่า temperate glass นะครับผม ก็คือเอากระจกไปเผาอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายพื้นที่หญ้าตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้พื้นที่หญ้าในการหาพวกดอกไม้นะครับผม ประมาณนี้ ส่วนดินก็แปะแปะไปเลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเราก็จะหาดินได้อยู่แล้วนะครับผม โอเค ได้กระจกมาแล้ว หลังจากนั้นก็เอากระจกไปเผาอีกรอบนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำแคมป์ไฟอีกสักอันนึงแล้วกัน มันจะได้เร็วๆเนาะ แล้วก็ เราจะ craft ขวดอันนี้นะครับผม glass jar ต้องใช้ปุ่มนะครับผม ปุ่มไม้ก็เอามาเลย เตรียมไว้ รอกระจกเผาเสร็จนะครับผม นี่ โอเค ได้มาแล้วนะครับผมก็ craft เลย เป็นขวดจาที่ เอาไม่ใช่สิ <laughs> ขวดจาธรรมดาใช้กระจกนี่ว่า ลืม ไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ เอาใหม่ได้นะครับผม อันนี้ก็ปั๊มทรายเพิ่มนะครับ มาได้กระจกแล้ว แล้วก็เราจะเอามาคราฟขวดธรรมดาก่อนนะครับผม ก็ จะเป็นนี่จา glass jar นะครับผม ซึ่งอันนี้เอาไว้ใส่ของเหลวได้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะทำ temperate glass jar ซึ่งมันต้องใช้ cast iron tube ก็คือท่อสักอย่าง ซึ่งอันนี้คืออะไร cast iron ingot ต้องเอา brick ไปเผานะครับผม เรามี brick ไหมไอ้ยะ brick หมดเกลี้ยงเลยเหรอ กลับสู่โหมดเดิมก็คือฟาร์ม bone meal นะครับผม เราไม่มีอาหารเลยแฮะ งั้นผมคงต้องใช้วิธีการปั๊มข้าวแล้วแหละ โดยใช้โฮนะครับผม แล้วก็พรวนดิน 1อัน วางเมล็ดข้าวลงไป แล้วก็ เอา เอา ทำไมข้าวมันไม่โตให้อ่ะ ฮัลโหล โอเค โอเค สปรินไม่ได้ก็ต้องกินให้มีสปรินก่อนนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการปั๊มข้าวนะครับผม ก็คือวิ่งรอบๆต้นข้าว แค่นี้ก็เป็นการปั๊มข้าวได้อย่างรวดเร็วนะครับผมก็ได้ขนมปังมา ได้มาแล้วขนมปัง2ชิ้นอย่างรวดเร็วนะครับผม <laughs> ก็ตัดไม้ต่อ โอเคไหนเราดูซิได้ bone meal มา 12 ก็อันนี้เอามาใส่ต่อเลย เอามาฉายแสงจึ๊บเปลี่ยนเป็น clay โอเค เราต้องใช้กี่อันนะ เราต้องใช้ 6 อัน ซึ่งรอก่อน รอ bone meal ก่อนนะครับผม โอเคได้ brick มาแล้ว เขาบอกว่าให้เอา brick เนี่ยเผาอีกรอบนะครับผม ก็จะได้เป็นแร่ cast ingot มานะครับ โอเค เดี๋ยวเราซ่อมอุปกรณ์ก่อนนิดนึง โอเค นี่ไง ได้มาแล้วนะครับผม นี่ได้มาแล้ว 4 ก้อน รอ bone meal ได้แล้ว ช่วงแรกมันก็จะลำบากหน่อยนะครับผม เพราะว่ายังปั๊ม clay ได้แบบ มันใช้ bone meal เปลืองมากนะครับผม โอเค ที่เหลือก็ผมใช้วิธีนี้เลยแล้วกัน เชื่อมทุกต้น ให้เข้ากัน แล้วก็ใช้ขวานตัดทีเดียวจบ ทำไมผมรู้สึกว่ามันหายเยอะจังวะ brick เนี่ย โอเค ได้มาแล้วนะครับผม ได้ 7 ก้อน โอเค อย่างแรกเลยก็คือเอามาครับเป็นเกียร์นะครับผม แล้วก็วางไว้ก็จะได้ท่อมาแล้วนะครับผม ก็เอากระจกที่เผาแล้วนะครับผมมาครับกับท่อก็จะได้เป็น temperate glass jar นะครับผม ซึ่งอันนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ใช้สำหรับหาน้ำและลาวานะครับผม มันจะมีวิธีใช้อยู่นี่ก็คือมันจะมี 4 stage ก็คือเป็นแคมป์ไฟสีฟ้าก็คือระดับ High แคมป์ไฟธรรมดาระดับ Low นะครับผม ส่วนไม่มีแคมป์ไฟก็คือเป็น0นะครับผม ถ้ามี Blue Ice ก็คือจะเป็นขั้นติดลบ temperature zero temperature ก็คืออุณหภูมิติดลบนะครับผม ก็ขวดอันนี้ไว้ใส่ของเหลวนะครับผม ก็เอามาตั้งคู่กันเลย แล้วก็เราสามารถเชื่อมท่อกันได้นั่นเอง นี่เชื่อมท่ออย่างนี้ แล้วก็เราสามารถเชื่อมกล่องได้ด้วยนะครับผม เชื่อมอย่างนี้นะครับผม โอเค เรามาดูวิธีการหาน้ำดีกว่า ก็คือ อ๋อ water มันรู้สึกว่าต้องใช้แคมป์ไฟเนาะ แคมป์ไฟก็วางบนแคมป์ไฟไปเลย จะเป็นระดับlow นะครับผม ลองหาดูคำว่า water สามารถหาน้ำโดยการใช้ใบไม้ 10 ใบนะครับผม แล้วก็เราจะได้น้ำมา 1 ถังนะครับผม ย้ายดีกว่า ย้ายมาตรงใกล้ๆหน่อย โอเค อันนี้จาธรรมดานะครับผม ก็แปะไปเลย จึ๊บ อย่างนี้ กล่อง โอเค ก็เราต้องใช้ใบไม้เนาะ แล้วก็ตัด ซ่อมอันนี้ก่อน ตัดใบไม้มาเลยครับผม หลังจากนั้นเราก็ลองเอาไปใส่ในกล่องนะครับผม ดูว่าน่าจะไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ไหม ก็ Water อ่ะพิมพ์หาเลย Water ธรรมดา ก็เป็นอันนี้เนาะ กดตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด play ไปเลย โอเค อันนี้ก็มันกำลังเริ่ม process นะครับผม 2 นาทีก็รอวนไป แล้วมันก็จะมาอยู่ในโหลนี้นั่นเองนะครับผม เราจะ craft น้ำทั้งหมด 2 ถังนะครับผม เพื่อเอามาตักน้ำเป็นน้ำ infinity นั่นเอง ส่วนใบไม้นี่ก็เผาเป็น bone meal ไปก่อนนะครับ เอ้ยไม่ใช่เผาดิ ย่อยเป็น bone meal ไปก่อนนะครับ โอเค นี่ไงได้น้ำมาแล้ว1นะครับผมก็ ทำต่อเลยนะครับผม ครั้งหนึ่ง ก็น้ำมันก็จะมาอยู่ในนี้นะครับผม ก็ part ที่แล้วเราได้ทำ ceramic bucket ไว้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราเอาน้ำขึ้นมาเลยละกัน ไว้สักประมาณตรงนี้ละกันนะครับผม นี้เราก็ตักน้ำออกมา นี่ไงได้แล้วนะครับผม quest ก็เสร็จพอดี เหลืออีกถังหนึ่งนะครับผมกำลังอยู่ในขั้นกระบวนการก็ผมไม่ใช่เด็กวิทย์เนาะก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันเรียกกระบวนการนี้ว่าอะไร ก็ระหว่างนี้เราได้ bone meal มานะคะผมก็ มันจะได้เมล็ด พืชต่างๆมาด้วยนะคะผมก็เลยต้อง มาฟาร์มเมล็ดด้วย ได้เมล็ดอะไรมาไม่รู้ ซาดีรูท สตรอเบอรี่ อุ้ยมีอีกหลายเมล็ดเลยนี่หว่า แล้วก็สี4อัน part ที่แล้วผมพูด5ผิดนะครับผม4อันนะ ได้มา2อัน ดูซิว่าเราจะได้ดอกที่ต้องการหรือเปล่า จึ๊บ เราต้องการดอกสีขาวหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นดอกสีขาวนั่นแหละ เอา โอเค ได้นิดนิดหน่อยหน่อยๆมาพอประมาณโอเคเก็บไว้ก่อนนะครับผม bone meal เรา ยังมีไม่เยอะนะครับ ไหนน้ำได้แล้ว โอเค เอามาทำเป็นน้ำ infinity เลย จึ๊บ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นน้ำ infinity แล้ว ต่อมาเราได้น้ำแล้วใช่ไหมครับผม ตอนนี้ก็ เราจะ นี่ไง มันได้เวลาใช้ตะแกรงของเราแล้วนะครับผม ที่เรา craft ไว้ตอนแรกแบบมั่วๆเลยว่าอยู่แบบ เอ้ย เราอยาก craft อันนี้ เราก็ craft ขึ้นมาเลยนะครับผม ผมว่า ทำแยกดีกว่าเนาะ ก็ต่อมาเลยนะครับ อย่างนี้ ปิดล้อมไว้เลยนะครับผม ใส่ตะแกรงไป จึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ตักน้ำ ขึ้นมาใส่ อย่างนี้นะครับผม นี่ไง สถานะ no problem detect ก็คือไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับผม ก็ รอมันดักขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม มันจะได้เป็นทราย clay ดิน stick แล้วก็ gravel นะครับผม 5 อย่างนี้ ก็เอาโอ้ยโทษ โทษ นี่ไง ได้ clay มาแล้วอันนึง ตั้งอันนึงเนี่ย ก็รอต่อไปเรื่อยๆนะครับผม เขาบอกว่า ต้องใช้ดินเนาะ นี่เป็น quest ผ่านทาง นี่เราต้องมีดินที่ ควบแน่น ควบ เขาเรียกว่าอะไร ควบกัน 2 บล็อกก็คือทั้งหมด 18 บล็อกนะครับผม เพื่อผ่าน quest นี้ ซึ่ง มันเป็นทางไปสู่ลาวานั่นเอง ลองดูก่อนว่าเรามีดินกี่บล็อกนะครับผม ถึง 18 หรือเปล่า อุ๊ย โอเค 18 พอดี จึ๊บ นี่ โอเค เสร็จแล้วนะครับผม หลังจากนั้น เราก็จะทำลาวาได้นั่นเอง แต่ว่าลาวาเนี่ย มันต้องใช้ไฟที่มันแรงกว่าแคมป์ไฟปกตินะครับผม เราต้องทำสิ่งที่เรียกว่า Organic Water นะครับผม ซึ่ง Organic Water ทำยังไง มันต้องใช้ขวด Temperate แต่แบบปกตินะครับผม ทำกระจกเพิ่มแล้วก็เผาให้กลายเป็น Temperate Glass อีกอันนะครับผม แล้วก็จะวางไว้ในพื้นที่มันเป็นพื้นปกติอะไม่ใช่แคมป์ไฟนะครับผม ไหนดูซิเหยื่อล่อของเราดักจับอะไรได้บ้าง นี่ไง ได้ทรายได้ดินมาแล้วนะครับผม ก็เราสามารถฟาร์มดินได้จากอันนี้แหละนะครับผม ซึ่งน่าจะเป็น automatic แหละ แล้วก็ มันจะสุ่มได้ 3-4 อย่าง เอ้ย 4-5 อย่าง อันนั้นนะครับผม โอเค temperate glass ได้แล้ว โอเค ผมพูดโอเคกี่รอบแล้วเนี่ย นี่ครับ เป็นอีกอันหนึ่ง ซึ่งเราจะวางไว้บนพื้นธรรมดานะครับผม ผมกะจะให้อยู่บริเวณเดียวกันแล้วกัน นี่ ตรงนี้เราจะสามารถทำ นี่เราจะสามารถทำไอ้นี่ได้ Organic Water นะครับผม โดยการ เอาน้ำกับเมล็ดอะไรก็ได้ 1 เมล็ดนะครับผม เมล็ดที่มี 2 อันก็เอาใส่ไว้สักอันหนึ่ง แล้วก็ไปตักน้ำมา 1 ถัง ใส่ในขวดโหล โอเค อันนี้ก็ กดเริ่ม ทำงานได้เลย เดี๋ยวของเหลวที่ได้จากการ process นี้ มันจะ มาอยู่ในขวดโหลนี้นะครับผม แทนน้ำนั่นเอง รอต่อไปเรื่อยๆ ดูซิเราขอดินสักก้อนหนึ่งละกัน ดิน เอามาทำอะไรนะหรอ เอามาทำอย่างนี้ไง เอ้ย เดี๋ยวมันกลายอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อ๋อ ใช้เมล็ดหว่านลงไปบนดินธรรมดา มันจะกลายเป็นบล็อกหญ้านะครับผม เพิ่งรู้เลยเนี่ย เราก็ฟาร์มข้าวดีกว่า มันก็จะมึนๆหัวหน่อยนะทุกคน <laughs> มันเป็นวิธีที่แบบเร่งรัดนะ ได้ข้าวไวมาก โอเค ไหนมาดูซิ นี่ไง ได้แล้วนะครับผม สาร Organic Water นะครับผม ก็ตักมาเลย ได้ quest แล้ว ก็เราจะใช้ น้ำอันนี้นะคะผมในการทำสิ่งที่เรียกว่า soul sand นะคะผมนี่ไง soul sand ทำโดยการใช้น้ำอันนี้นะคะผมแล้วก็ทรายนะทำในขวดโหลที่ไม่มีอุณหภูมินะคะผมโอเคแล้วก็ใส่ทรายไป1ก้อนจึ๊บแล้วก็เริ่ม process เป็น soul sand นะครับนี่โอเครอสักครู่นะครับผมโอเคเราปั๊มทรายเพิ่มดีกว่า ได้หรือยังโอเคได้ soul sand แล้วก็ มาครับแคมป์ไฟเลยนะครับผมนี่ไงได้มาแล้วจึ๊บวางไปเลยนะครับผม ผมลืมเผากระจกอีกรอบให้เป็น tempered glass โอเคมาครับอีกขวดหนึ่ง <laughs> มันใช้เยอะหน่อยนะครับนี่ ก็วางไปเลยขวดสีฟ้าสวยมากก็อันนี้เราสามารถปั๊มลาวาได้แล้วนะครับผมโดยการเอา compress block of dirt ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็เริ่มขบวนการ ปั๊มลาวาโอ้ทีนี้เราจะได้มีหินใช้แล้วทุกคน เดี๋ยวผม craft เป็น crafting table รอเลยละกัน เพราะว่ามันต้องต่อไป เดี๋ยวเกาะเราไหม้นะครับผม ไหนดูซิอันนี้ได้ gravel หรือยัง โอเคได้มา1ก้อน เกลือมากเนี่ย แล้วก็รอลาวามันอยู่ในนี้นะครับผม เออว่ะ ผมลืมทำเซรามิกอีกถังอีกใบหนึ่ง ก็ทำถังอีกใบนะครับผม ถามว่าทำไมต้อง2ใบ เพราะว่าผมต้องตักลาวา2ทีนะครับผม ครั้งหนึ่งคือตักออกจากโหลนี้ ตักออกจากโหลนี้เพื่อที่จะเอาไปทำเครื่องปั๊มหินชั่วคราวนะครับผม หลังจากนั้นเราจะทำเป็น auto cobblestone generator แล้วนะครับผมนี่ไง เราจะปั๊มหินให้ได้ทั้งหมด 64 นะครับผม มันก็จะปลดล็อก quest แล้วก็จะ craft เป็น furnace แล้วก็ cobblestone generator นะครับผม ซึ่ง furnace mod เนี่ยต้องทำให้ยากกว่าเดิมอีก ก็คือต้องเอาหินเนี่ยไปควบแน่นทั้งหมด 9 ก้อนนะครับผม ซึ่งมันก็ใช้หลายประมาณชุดกว่าๆ ก็ต้องฟาร์มอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับผม ลาวาได้แล้ว โอเค เรียบร้อย ถังนี้ก็เราจะเอามาตักน้ำนะครับผม มาเริ่มทำเครื่องปั๊มหินแบบชั่วคราวกันนะครับผม ต่อมาตรงนี้เลยแล้วกัน อันนี้ชั่วคราวนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็คงทุบออก โอเค เท่านี้ได้แล้ว เอาน้ำใส่มาตรงนี้เลย แล้วก็ลาวา ถ้าวางปุ๊บถังจะแตกทันทีนะครับผม นี่เรียบร้อยแล้วเครื่องปั๊มหินอัตโนมัติ <laughs> เครื่องปั๊มหินแบบชั่วคราวนะครับผม โอเค เราก็เดี๋ยวเราจะไป craft pickaxe เพิ่มนะครับผม เพื่อที่จะมาขุดโดยเฉพาะเลย โอเค ผมขอปั๊มหินสักครู่นึงนะครับผมให้ได้ประมาณ1ชุดกว่าเนาะ โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมได้ประมาณ1ชุดเกือบ1ชุดครึ่งเลยนะครับผมก็เรามาเริ่มโดยการ craft ให้มันเป็นแพ็คก่อนนะครับผม7เราต้องการ8แพ็คนะครับผมเพื่อที่จะมา craft furnace นั่นเอง furnace จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ได้มาแล้วนะครับผมแล้วทีนี้เราก็มีถ่าน ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะครับผมนี่โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเผาถ่านไปเลยแล้วกันนะครับผมส่วนตรงนี้เราจะทำการเดี๋ยวนะทำไมถังผมไม่พอหรอเอ๊ะถังผมไปไหนวะช่างมันก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะ craft clay นะครับผมด้วย นี่ด้วย ขวดโหล ไม่มีอุณหภูมินะครับผมมันจะใช้ทราย1ก้อนนะครับผมจะได้ clay 1ก้อนนั่นเองก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายดีนะครับผม โอเคใส่ทรายไปแล้วก็ ตักน้ำขวดโหลนี้จะใส่น้ำได้ทั้งหมด8ถังนะครับผมโอเคอันนี้น่าจะเต็มแล้วเนาะก็มันจะมีสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้สิ่งที่เรา process ไปเนี่ยมันทำได้ต่อเนื่องนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องมาคอยกดนะก็คือจะ auto processing block นะครับผมซึ่งมันต้องใช้ไอ้แร่เนี่ยเยอะมากแต่ว่าอันนี้ก็ craft มือไปก่อนละกันเพราะว่า clay ผมหมด clay หมดเกลี้ยงเลยโอเคอันนี้ขอ craft ถังอีกถังหนึ่งเอามาตักลาวานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องปั๊มหินอัตโนมัตินะครับผมยืมอันนี้มาสักครู่หนึ่ง เอามาเผากระจกก่อนนะครับผมมันต้องใช้กระจกบล็อก1บล็อกในการทำเครื่องปั๊มหินอัตโนมัตินะครับตักถังน้ำถังนี้นะครับแล้วก็ลาวาตรงนี้ จึ๊บโอเคโอเคนี่ไงได้มา1แล้วเราก็ต้องคอยกดเพื่อให้ได้ clay นะครับผมโอเคนี่เราครับเครื่องปั๊มหินได้แล้วนะครับผมเป็น cobblestone generator tier 1นะครับนี่ไงรูปร่างมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ ครับอย่างนี้ ลาวา น้ำแล้วก็บล็อกกระจกนี่ได้มาแล้วเย้ทีนี้เราก็จะมีหินใช้กันแล้วทุกคนโอเค กดอันนี้เพิ่มเพราะว่าเราอยากได้ clay เพิ่มเอามาทำ hopper นะครับผมก็เอามาเผาจริงเผาในนี้ได้เลยแต่ว่า ผมมันเปลืองหินอะ เอามาเผาอันนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะทำ hopper นะครับผมเพื่อดูดหินออกจากเครื่องปั๊มนั่นเองโอ้ยมันมีบอกด้วยว่า furnace ข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมในการเก็บหินนะครับผมเราจะเก็บใน drawer นะครับผมไม่ได้เก็บใน chest ปกติแล้วนะ drawer คือ mod นี้นั่นเองก็ นี่มันจะเก็บในกล่องนี้นะครับผม brick ได้มาแล้วครับเป็น hopper brick นะครับผม brick hopper เราจะวางเครื่องปั๊มหินไว้ตรงไหนดี ไม่ให้มันรกก็ประมาณแถวๆนี้แล้วกันนะครับ drawer นี่ drawer แล้วก็วางไว้ตรงนี้ละกัน hopper แล้วก็เครื่อง ปั๊มหินนี่เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมีหินใช้กันแล้วนะครับผมนี่ มันก็จะผลิตหินให้เราเรื่อยๆนะครับผม โอเค เป้าหมายของเราเสร็จแล้วนะครับผมก็คือได้น้ำได้ลาวาได้หินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 8 นะครับผม เรายังมีเวลาเหลืออยู่ ก็เรามาทำ quest ต่อดีกว่านะครับผม ก็ต่อไปอันนี้มันให้ทำ crusher เพื่อที่เราจะเอาหินเนี่ยไปบดนะครับผมบดให้กลายเป็น gravel แล้วก็ทรายนั่นเองนะครับผม โอเค เราจะใช้หิน มันต้องใช้หิน 8 ก้อนนะครับผม 8 ก้อน 8 ก้อน 8 ก้อน โอเค เอาไม้ออกก่อน ขอเผาหินก่อนนะครับ มันปั๊มเร็วอยู่เนี่ย ได้ 14 แล้วเนี่ย ไวมาก ต้องใช้ 8 ก้อนนะครับผม เป็น smooth stone 4 ก้อน เป็น stone เฉยๆ 4 ก้อนนะครับ แล้วก็ต้องเผา brick เพิ่มด้วย เราปั๊ม clay เพิ่มนะครับ ปั๊ม clay แล้วเอามาเผา เพื่อที่จะเอามา craft cast iron ingot นะครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับผม แล้วก็craft gear เลยอย่างนี้นะครับผม หินเผาเสร็จแล้วครึ่งหนึ่งเอามาเผาต่ออีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ระหว่างนี้เราจะ มี clay เหลืออยู่ นี่ไงครับ part ที่แล้วอ่ะเรา craft empty DNA มาใช่ไหมครับผม ก็มันจะสามารถเสกผึ้งได้โดยการ เอามาควบแน่นในเครื่องในโหลที่มีความร้อนสูงนะครับผม อันนี้นั่นเอง ก็กด play ไปเลยเพราะว่ามันอยู่ในตัวเราเนี่ยหายไปแล้ว ก็เดี๋ยวมันจะมาอยู่ในกล่องนี้นะครับเราทำ clay เพิ่มหน่อยนึง ก็ในการเสกผึ้งนะครับผมเราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า DNA spawner นะครับผม เราก็ต้อง craft ตัว empty DNA มาอีกหนึ่งขอ clay เพิ่มนะครับ โอเคครับเป็น empty DNA อีกอันหนึ่งนะครับผม แล้วก็ครับเป็น DNA spawner นะครับ แล้วก็จะไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้เลยแล้วกันกลางๆ ก็ในการจับผึ้งนะครับผมเราก็ต้องมีอุปกรณ์จับผึ้งด้วย เพราะว่าเวลาพอเราวาง DNA ของผึ้งอันนี้ไปแล้วอะผึ้งมันจะเกิดเลยทันทีนะครับผม สิ่งที่เราจะทำก็คือเผากระจกนะครับผม นี่ไงได้ BDNA มาแล้วนะครับผม อ่ะ อันนี้หินได้แล้ว โอ้โห มันเสร็จพร้อมกันทีเดียวหลายอันเลยอะโอเค crusher ครับ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็เกียร์ไว้ตรงกลาง yeah โอเค เราได้ crusher มาแล้วนะครับผม ซึ่งเอาไว้บด สิ่งของนั่นเองนะ มีใบเลื่อยตรงกลางนะครับ โอเค กระจกได้พอดี เอากระจกนะครับผมมาครับ ลักษณะอย่างนี้ เราจะได้เป็น empty bee jar นะครับผม นี่มันจะเป็น การจับผึ้งด้วยขวดโหลนะครับผม โอเค เราจะเสกผึ้งตัวแรกแล้วนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม เอ้ย มานี่ เกือบแล้ว เกือบหลุดไปแล้ว นี่ไงนะครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ผึ้งมาตัวหนึ่งแล้วนะครับผม พานี้ได้ผึ้งด้วย ดีใจจัง โอเค เราจะทำผึ้งอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกัน โอเค empty DNA มาหนึ่ง แล้วก็สีเหลือง เอามาใส่ตรงนี้ กด play เรียบร้อย รออีกตัวเลย ก็มันจะมีผึ้งหลายชนิดนะครับผม ผึ้งหิน ผึ้ง นี่ไง ผึ้งหินเราก็ทำได้ เรามี cobblestone แล้วนะครับผม เราทำผึ้งหินเพิ่มอีกตัวแล้วกัน มันจะมีผึ้งหิน ผึ้งดิน ก็ craft ได้นะครับผม ผึ้ง gravel ผึ้งทราย ผึ้งน้ำก็มีด้วย มันผลิตอะไรอะแต่ผึ้งที่เหลือเนี่ยที่มันเป็นแท่ง blaze แท่งอะไรเนี่ย อันนี้ต้องรอก่อนนะครับผม อันนี้ผึ้งอะไรอะ fishy bee ผึ้งปลา mob swap เอาไว้ทำอะไร use on mob to collect DNA อ๋อ เฮ้ย มันใช้อันนี้ swap ไปที่ม็อบได้เลยเหรอ นี่เราได้ตัวแล้วทุกคน วางเลย จึ๊บ ผึ้ง อันนี้ ได้มาแล้ว2ตัวนะคะผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำผึ้งหิน ผึ้งหิน ผึ้งหิน อันนี้ โอเค เรียบร้อย เก็บผึ้งหินไว้อีกตัวนะครับผม ก็ในการเลี้ยงผึ้งเราจะเลี้ยงผึ้งแบบธรรมดาก่อนนะครับผม แล้วก็เก็บฮันนี่คอมของผึ้งมานะครับผม หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะสกัดเป็นน้ำผึ้งแล้วก็ขี้ผึ้งนะครับผม quest อันนี้มีให้ทำ ceramic shear นะครับผม แต่ clay เรามันทำช้า รอไปหน่อยละกัน เอาน้ำหมด โอเค ได้ผึ้งหินมาแล้วนะครับผม แล้วก็จึ๊บไงผึ้ง cobblestone ได้มาแล้วนะครับผม โอเค เรื่องผึ้งเนี่ยเราเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับผม ไหนมาดูซิเราเหลือ quest อะไรบ้าง เราเหลือ quest เห็ดนะครับผม มันต้องใช้บ่อ mana เหรอ mycelium block ต้องใช้เห็ดอะไรไม่รู้กับดิน นี้น่าจะยังไม่ถึง แต่คิดว่าน่าจะต้องใช้ mod Botania นะครับผมที่ใช้เป็นบ่อ mana เนาะเอาไว้คราวหน้าแล้วกัน เพราะว่า mod Botania เนี่ยมันต้อง craft แท่นเกี่ยวกับดอกไม้อันเนี้ย เกี่ยวกับดอกไม้เนี่ยเราต้อง craft แท่นอันนี้ก่อนนะครับผม มันต้องใช้กลีบดอกไม้1อัน แล้วก็เอามา craft เป็นแท่นบูชา แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป ซึ่งผมว่าพื้นที่เกาะของเราไม่น่าพอ ผมว่าจะขยายเกาะไปอีกเกาะหนึ่งนะครับผมในคลิปหน้าละกันนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ part นี้เราได้อะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย ก็คือได้เครื่องปั๊มหินมาแล้วนะครับผม แล้วก็นี่ได้ระบบเขาเรียกว่าอะไร ระบบควบแน่นในขวดอะไรสักอย่าง <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะครับผมก็ เราได้ผึ้งธรรมดามาแล้ว2ตัวกับผึ้ง cobblestone นะครับผมมาตัวหนึ่งเนาะจากขวดโหลนี่แหละขวดโหลข้างหลังผมเนี่ยแล้วก็ได้น้ำแล้วก็ได้ ไอตัว ดักจับสิ่งของนี่ก็ได้มาแล้วนะครับผมนี่มันก็จะได้ของฟรีมาจากตะแกรงอันนี้นะครับผมมันก็มีจำกัดแหละเราก็สามารถ craft มาใส่ได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเราก็จะได้ของเรื่อยๆโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไว้เท่านี้ก่อนละกันส่วนในเรื่องของผึ้งเรื่องของดอกไม้โบทาเนียเอาไว้เป็นคลิปหน้าละกันนะครับผมเพราะว่ามันก็มีหลายขั้นตอนเนาะสำหรับการเล่น mod โบทาเนียแล้วก็การเลี้ยงผึ้งนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ